ฉากบีบหัวใจคุณผู้ชมในซีรีส์ Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปี ที่ลุ้นใจหายใจคว่ำว่าวีจะตุยหรือไม่ ซึ่งสุดท้ายก็ได้ไปต่อ เบื้องหลังฉากนี้ครับทั้งต้าห์อู๋ พิทยา และออฟโรดกันตภณทั้งคู่ต่างทุ่มเท จนได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน
สภาพคือเราเราอยู่ในโกดังนะครับผมแล้วก็มันมีความแบบคลุกฝุ่นทั้งเหงื่อทั้งอากาศทั้ง การซ้อมคิวบู๊แล้วก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างคือมันทำเยอะมาก ๆ เลยอ่ะ คือสมบุกสมบันมาก ๆ แล้วดูหกล้มคลุกคลานนะครับผมสุดๆ
อย่าโชว์เลือด
จะเป็นจังหวะที่ต้องถ่ายแบบว่าลุกขึ้นพอดีก็เลยแบบน่าจะพลาดตรง
แต่ทางฝั่งของพี่ต้าห์อู๋นั้นก็เจอกับอุปสรรคสำคัญที่รบกวนสมาธิทางการแสดง
คือวันนี้มันด้วยความที่ล้ามาทั้งวันด้วยวันนี้ซีนดราม่าแล้วก็บู๊แต่ในความ real นั้นเราก็ต้องมีไม่ real บ้างด้วยท่านั่งเนาะ จะใช่ ไอความไม่ real นั่นแหละมันทำให้เราแบบว่ามีอุปสรรคนิดหน่อยพอมันถึงเวลาจริงๆทุกอย่างพร้อมแหละแต่ว่าเท้าเราเจ็บมันมีบางช่วงบ้างที่แบบว่ามันมามันมากวนใจเรา
แม้จะเจ็บด้วยกันทั้งคู่ แต่ก็ยังมีความห่วงใยมอบให้กัน
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่
แม้จะเจ็บจะพลาดแต่ The Show Must Go On ถ่ายทำต่อจนจบออกมาเป็นฉากนี้ได้ ก็ต้องขอปรบมือให้กับความเต็มที่ของทั้งคู่เลยเลยครับ